มันขึ้นแบบนี้เลยอะทางอะโอ้โหแบบมาแต่ตัวกับหัวใจนะทุกคนสะบัดไม่ไหวแล้วปวดหัวมากตอนนี้นี่
เหรอ Smile Today. เยอะเออ
สวัสดีค่ะพุทธธรรมโมสักคนทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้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 ตามผู้เฮนะคะแล้วก็ แบบวันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายคนทั่วโลกอเมริกาทั้งหลายนะคะ
เอาเต้น
เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายเพื่อนๆครูๆหล่อๆครูแก่ครูยายเท่าไหร่นะคะทุกคนพามาดู
อืม
ธรรมชาตินะคะ แบบทางขึ้นดีมากทุกคนแบบเหมือนขึ้นบันไดเลื่อนแบบเอ๊ะแบบนี้เดี๋ยวเกลจะถ่ายทางให้ดูนะคะ มันขึ้นแบบนี้เลยอะทางอะโอ้โหแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยโอ้โหแบบทางน่ากลัวมากนะทุกคนเดี๋ยวแบบเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูธรรมชาตินะคะไปเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ24 ชั่วโมง
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดไม่ไหวแล้ว
ไอ้
ปวดหัวมากตอนนี้นี่
เหรอ
เจอทางนี้ไป โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่ ว่าผาโจ้แล้วนะคะ ถ้าให้เรียกภาษาไทยว่าก็ เจดีย์ใหญ่นะคะ ทุกคนเรามาใกล้ถึงแล้วแบบอากาศหนาวมาก ตอนนี้นะก็เวลาแบบ ตอนนี้ก็ ประมาณ3 โมงบ่าย 3กว่านะทุกคนบ่าย 3กว่าตอนนี้ ดูบรรยากาศแบบโอ้โหวิวสวยมากเลยทุกคนแบบใครมาคือคุ้ม คุ้ม นี่นี่นี่ นู่นนู่นนู่น อยู่นู่นนี่ มาถึงได้ไงอะครับ ทุกคนดูวิววิวแบบสวยมากนะคะ เจงเซ่ <laughs> วิวสวยไหมคนข้างหลัง สุดยอดโมโห นี่นะทุกคนแบบ มันมีอะไรนะ ดอกหญ้าอะไรนี่สวยมากแบบ มันแบบ แบบ เป็นไงยอดเนาะ แล้วก็ แบบรอให้แบบเราไปถึงนะคะเกียวก็จะถ่ายรอบๆให้ทุกคนดูนะแบบดูวิวได้360 องศาเลยนะทุกคนแบบ ไปถึงที่นู่นเดี๋ยวเกียวถ่ายให้ดูนะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเราเจอหมาแบบเพื่อนเราแล้วทุกคน นี่ เราเจอหมาแล้วทุกคนแบบสมองไปกับเราเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้มาถึงที่กัวผาโดแล้วนะคะทุกคนขอสัมภาษณ์คุณหน่อยได้ไหมคะมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับทานนี่มันคือแบบยังไงบ้างครับผม
สุดยอด
สุดยอดคุณเดชเป็นไงบ้างครับคุณเดช
โอ้ทางก็แบบสบายๆชิวๆอะนะ
โอ้
เออเหมือนตาม
ชิวๆไม่ชิวเลยนะ
เชียว
คลิปเลย
ใช่ทางขึ้นแบบนิดเดียวนะทุกคนแบบ
โอ้ใช่นิดเดียว
ใช่นี่รอบๆนะทุกคนแบบรอบๆสวยเหมือนเกลียวเลยนะแล้ว อันนี้ทรงผมไมเมสวยนะทุกคนแบบ นี่ สวยมากใครอยากมาเที่ยวนะมาได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเกียวจะอินเสิร์ตบรรยากาศให้ดูนะคะ ไป โอเคนะคะทุกคนเราก็อินเสิร์ตให้ทุกคนดูเสร็จแล้วนะเดี๋ยวแบบเกียวขอตัวแบบหมุนรอบเจดีย์ก่อนนะแบบเขาต้องหมุน3รอบนะทุกคน3รอบนะนั่นแหละเดี๋ยวตรงนี้เราจะยังไม่กางเต็นท์นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นวัดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะคะแบบเขาบอกว่า <laughs> มันจะสวยกว่านี้นะไป ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่สถานที่ใหม่อีกแล้วนะตอนนี้นี่แบบเราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ นี่แบบวิวดีมาก นี่จะพูดนะทำอะไรนะ กินข้าวรับประทานข้าวนะทุกคนแบบ เราจะชิมนิดๆหน่อยๆแล้วก็นอนเลยนะก็ นี่นะ อันนี้คือน้องสาวเรานะคะ
ค่ะพี่สาว
ที่เดียวอากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่อากาศดี
พวกแก อากาศดีปะ ฉันบอกแล้ว
หิว
<laughs> นี่นะ น่ารับประทานน่ารับประทานมากเลยนะประทาน
น่ารับประทานอ่ะ
วิวสวยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวแบบคืนนี้แบบเราจะพักกันก่อนนะทุกคน
เราจะพักกันก่อนนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเกียวจะมาให้ดูวิวตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะทุกคน วันนี้คลิปนี้ก็จะมีสาระนิดนึงนะทุกคนแบบมันจะมีแต่ธรรมชาติก็ถ้าใครอยากดูนะคะก็มาผ่อนคลายได้นะคะแต่ถ้าแบบถึงตอนคิวที่เกียวพูดนะก็รีบข้ามเลยนะข้ามไปดูตอนที่แบบถ่ายธรรมชาติมีคนแอบถ่ายเรานะคะแบบเราสวยอะจ้าแบบไม่อยากจะพูดอะนะทุกคนแบบเดี๋ยวเราแบบมาดูตอนเช้าเลยนะทุกคนหรือไม่ก็แบบเราจะให้ดูตอนพระอาทิตย์ตกดินนะทุกคนไป
เลยจะนะ
ทุกคนนี่นะคะแบบพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะทุกคนแบบท้องฟ้ามันก็แบบกลายเป็นสีชมพูนิดๆเลยนะทุกคนนี่ สวยมากนี่โอ้ดูรอบๆอากาศดีมากดูพระจันทร์โอ้เดี๋ยวเกียวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะทุกคนแบบนี่นะทุกคนมันจะใกล้ๆนะ นี่ นี่นะทุกคนพระอาทิตย์ตกดินก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้ากันดีกว่านะคะทุกคนแบบว่ามันจะมีหมอกเยอะมากน้อยสักขนาดไหนนี่นะทุกคน โอ้สวยโอ้ ตรงนี้มันแบบ อะไรนะ พูดอะไรนะ พูดอะไร เมลัน เร็ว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  <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูตอนเช้ากันเลยนะคะทุกคนไป โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็แบบเช้าแล้วนะคะ ประมาณตี 5ตี 6ตี 7ตี 8นะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ตี 8 โมงนะคะ <laughs> นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะทุกคนแบบสวยมากทุกคนดูหมอกสิเนี่ยตรงเนี้ยหมอกนั่นๆๆเดี๋ยวเกลจะพาไปดูใกล้ๆอีกทีนึงนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ <coughs> เกลจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายทุกคนในจักรวาลโลกนี้นะคะ ไปดูบรรยากาศที่นี่นะคะแบบสวยมากนะคะทุกคนแบบเฮ้อไม่อยากจะพูดนะแต่พูดไปหมดแล้ว นี่ทุกคนหมอกสวยไหมไม่ใช่อันนี้ นี่นะทุกคน เราจะเดินแบบเป็นนางงามเลยนะทุกคนแบบบรรยากาศนี่สวยมากดู ดูเงาเกล ย่า <laughs> นี่มาดูหมอกนะทุกคนโหสวยจะบ้าจะตายอยู่แล้ว ดูสิทุกคนสวยมาก โคแม่อุสุหมดรับแล้วเนี่ย
พูดดี <laughs> ขอเราขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
สมองเสื่อมที่นี่ฉันอยู่เหรอฉันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้สิอยู่ไหนเหรอ
นี่นะทุกคนแบบบรรยากาศก็จะมีเท่านี้นะคลิปนี้ก็เท่านี้แหละบ๊ายบายพูดเล่น นี่ อันนี้ทรงไมเมสวนนะคะทุกคนแบบถ้าใครชอบก็บอกพี่ไมเมสวนได้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่ไมเมสวนตัดให้นะคะแบบ1
เยอะ
2 3 ปึ๊บจบ
ไหนมาทำท่าถ่ายรูปหน่อย รูปที่หนึ่งนะรูปที่หนึ่งหนึ่งสองสามแชะ
แบบเราต้องส่องกับแดดแบบก็เอามือบังแดดบ้างนะ
เออใช่ใช่ใช่ แล้วก็หน้าล่ะต้องทำยังไงหน้าเอาอีกรูปนึง
แบบ แดดร้อน
หนึ่งสองสามแชะ
อย่าแบบนี้นะทุกคนแบบ
เสร็จแล้วโอเค
นี่ดูวิวรอบๆดูให้หมด ดู ทุกคนวิวก็จะประมาณนี้นะคะ
เยอะ
แบบ
เยอะเยอะ
ถ้าใครอยากมานะคะเข้ามาที่ทางอะไรนะนี่มานี่
ซ้ายขวาซ้าย
มานี่หน่อย ที่ตัวรอตอนเช้าอ่ะคืออะไรนะ ทาง
ไม่ขโมน้อย
แม่คำหมูน้อยนะทุกคนใช่ถ้าใครจะมานะก็มาทางแม่คำหมูน้อยได้เลยขึ้นไปตรงๆเลยนะคะแล้วก็เราก็มาตรงๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครมาทางไม่ถูกก็แบบถามคนในชาวบ้าน
มา
ถามชาวบ้านถามคนที่ผ่านไปผ่านมาได้นะคะแบบถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะที่นี่ชื่อว่าดอยเปเปอร์นะคะ <laughs> อะไรนะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน <coughs> ใครอยากมาก็ตามที่เกลบอกนั่นแหละนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไล่
ไลค์ <laughs> กด
เยอะ
แชร์ กดติดตาม
เยอะ
กดกระดิ่งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ